ครับ สวัสดีครับ Perfect Game นะครับ วันนี้พามาดู Suzuki V STROM นะครับ หกร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวแห่งตำนานนะครับ แห่งการเที่ยวนะฮะ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่อ่าเริ่มต้นนะในการซื้อนะครับ ในส่วนของก่อนที่จะไปซื้อ เอ ดี วี นะครับ ก็ได้เอาไปลุยป่าลุยโคลนกันนะฮะ แล้วก็เที่ยวภูเขาต่างๆกันนะฮะ ตัวนี้วิ่งอยู่แสนกว่าโลนะครับ คือมันหนักแล้วนะฮะ ในส่วนของอ่าการวิ่ง <laughs> ในรถตัวนี้ ก็เลยไปซื้อตัวใหม่นะครับ ก็คือ เอ ดี วี นะฮะ สามห้าศูนย์ นะครับ ก็คือสามารถช็อปตลาดได้ แล้วก็ขี่ไปทำงานที่สระบุรีได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็แก่แล้วนะครับ ก็เลยซื้อตัวใหม่นะครับ เพื่อเอามาทดแทนนะครับ ก็เป็นทรงสวยนะ แล้วก็จัดในส่วนของอ่าโครงนะฮะต่างๆ เพื่อป้องกันการรอยถลอกต่างๆ ก็โอเคนะผมว่าครับ ถ้าสนใจครับมือสองอยู่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อเอาไปขี่เล่นๆนะครับ ขี่เที่ยวลุยภูเขาต่างๆนะครับ ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า